สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาเล่าคำศัพท์ตัว D นะคะ D O G dog สุนัข D U C K duck เป็ด C E
อืมอืม
D E S K desk โต๊ะเรียน D double O R door ประตู C D D O C T O R doctor คุณหมอ ขอบคุณค่ะ
ไปฝึกเพิ่มมาด้วยเนอะห้ามผิดแล้วนะ
โอเค
เชะ
เจ็บมือ ทำไมพ่อตีเจ็บวะ
เขาไม่ได้ตีลูกตีเองเอาตีใหม่
ชอบเอา จะเจ็บนี่
อ่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย